ใครได้คันนี้ไปนะคะ บอกเลยว่าโคตรคุ้มค่ะพี่คันนี้นะคะ เป็นตัว อัลติส หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะ แล้วคันนี้นะพี่เป็นรถเข้าใหม่อีกด้วยนะคะ อันนี้เป็นสภาพแรกเข้านะ ให้ดูได้เลยนะคะ ว่าตัวรอยนะคะ ขีดข่วนไม่มีบนตัวรถเลยทำไมมี่ถึงบอกว่าโคตรคุ้มนะคะ คันนี้ได้มาเป็นปียาง สองพันยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถซื้อได้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจสามารถ inbox เข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม นะคะ ใครนะคะที่สนใจเป็นจัดไฟแนนซ์นะคะ มี่มีแบงค์รองรับให้ สิบ กว่าแบงค์เลยนะคะ เราบอกเลยว่า เงื่อนไขที่เพชรยนต์นะคะสำหรับแต่ละธนาคารนะคะ เงื่อนไขน้อยมากพี่อนุมัติไวรู้ผลเร็วอีกด้วยนะคะ ใครที่อยากจะชมภายในแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้ากดกันแล้วไปค่ะ เดี๋ยวมี่พาพี่ๆไปดูภายในกันนะคะ ว่าภายในตัวรถได้ออปชั่นได้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องมี่เพชรยนต์นะ วันนี้นะคะมี่เอาตัว อัลติสนะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium มาให้ดูนะคะ พี่คันนี้บอกเลยว่าสวยมาก คันนี้นะคะโคตรคุ้มรู้ไหมพี่ๆคุ้มตรงไหน คุ้มตรงที่ปียางค่ะ คันนี้นะคะเป็นปียาง สองพันยี่สิบห้า บอกเลยว่าคุ้มจริงๆ พี่ด้านหน้านะคะ ได้มาเป็นไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะ โลโก้ด้านหน้ามีเห็นชัดๆเลยนะคะ ว่าเป็นตัวไฮบริดนะพี่ นะคะ ด้านหน้านะคะสำหรับตัวไฮบริดด้านหน้าจะเห็นได้เลยว่าตัวโลโก้นะคะจะมีแถบสีฟ้าให้ด้วยนะ ซึ่งเป็นตัวไฮบริดนะคะ เอกลักษณ์ก็คือด้านหน้าจะเป็นสีฟ้า ตัวไฟจะมีแถบสีฟ้าให้แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจสามารถ inbox เข้ามาหามี่ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม หรือว่าจะเป็น underscore T H U C H A Y A underscore อันนี้ก็สามารถ add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวมี่จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างฝั่งนี้เลยนะคะ เรามาดูที่ปียางกันดีกว่าพี่ ให้ดูตัวยางนะคะ ตัวยางยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะ ดอกยงดอกยางยังมีให้เห็นชัดๆเลยสำหรับตัวล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็กสี two-tone นะคะ แล้วก็ตัวปียางได้เป็นปียาง สองพันยี่สิบห้า แบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ มีโลโก้ตัวไฮบริดให้เรียบร้อย เดี๋ยวมี่ขออนุญาตวนไปปิดตัวไฟหน้าก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ่ายคลิปน้องจะมีเสียงติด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 อะไรแบบนี้ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงเลย เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องก่อนเลยนะคะ มีให้ดูตัวเครื่องก่อนเลย สำหรับตัวเครื่องนะคะ จะได้เป็นตัวไฮบริดนะพี่ เพราะคันนี้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium หรือพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ไม่อยากยุ่งยากเรื่อง ตัวระบบไฟฟ้านะพี่ ตัว อัลติส หนึ่งจุดหก จี ตัวธรรมดาหนูก็มีให้นะคะ อ่ะ ตัวน็อตที่ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีการขัน ไม่มีการไขทั้งตัวด้านบนและตัวด้านล่างเลยนะคะ ตัวรูกลมนะคะ พี่มีให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะ สำหรับตัวน็อตด้านข้างแก้มนะคะ ยังมีให้เห็นอยู่เลยนะ ชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือมีที่กันมีอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าแบตไม่ดีมี่เปลี่ยนให้นะพี่ส่วนการทำงานของตัวเครื่องนะคะ ก็คือ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าตัวนี้หยุดทำงานปุ๊บ แล้วตัวนี้ตัวเครื่องฝั่งนี้ทำงาน ตัวเครื่องตรงนี้จะชาร์จไฟโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ก็คือเหมือนเขาจะสลับการทำงานเนี้ย พออันนี้หยุดปุ๊บ อันนี้ก็จะชาร์จไฟ พออันนี้ชาร์จไฟเสร็จปุ๊บ อันนี้ก็จะเริ่มทำงานนะคะ พออันนี้หยุดทำงานปุ๊บ ตัวเครื่องตัวนี้ก็จะทำงานนะคะ เขาก็จะเป็นระบบแบบสลับกันทำงานไปนะ ไม่ต้องไปชาร์จแบต ไม่ต้องไปอะไรเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ตัวเครื่องเป็นตัวชาร์จในตัวอยู่แล้วนะ สำหรับเรื่องน้ำมันเครื่องนะคะ น้ำยาแอร์ของเหลวนะคะ มี่ถ่ายให้นะคะ เพราะว่าที่เพชรยนต์นะคะทำไมถึงซื้อแล้วครบจบในที่เดียวนะคะ หนึ่ง มีไทยพัฒนะคะ เกี่ยวกับช่วงล่างตั้งศูนย์น้ำมันเบรกทุกอย่าง ทุกอย่างเลยนะคะ ก็จบที่ จบที่เพชรยนต์เลยนะคะ เพราะมีไทยพัฒให้แล้วก็ มีตรวจเช็ครถด้วยนะคะ มีตรวจเช็ครถให้ มีอะไรให้นะคะ พี่บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจ inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ มี่มีเช็ครถให้ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดค่ะพี่ไม่ต้องกังวลเลย เคลือบสีให้ สปาตัวเบาะให้อะไรต่างๆนานาทำให้หมดเลยนะคะ คือ อะไรที่ว่าไม่ดีมี่เปลี่ยนให้ ส่วนเรื่องฟิล์มนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย เรื่องฟิล์มมี่เปลี่ยนให้พี่ๆอยู่แล้วนะคะ มี่จะให้ดูตัวรอบคันนะคะ ว่าตัวรถ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยอะไรเลย อันนี้เป็นสภาพแรกเข้านะพี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพหรืออะไรเลยนะคะสำหรับตัวกระจกนะคะ ได้มาเป็นตัวกระจกของ Toyota แบบนี้เลยนะ ตัวกระจกนะคะ จะได้มาเป็นตัวของ Toyota นะพี่ สำหรับตัวด้านหลังนะคะ โลโก้ไฮบริดมีให้นะคะ มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สอง จุดด้านหลังเรียบร้อยสำหรับคันนี้นะคะ มีกล้องถอยให้ด้วยนะพี่ สำหรับคันนี้นะคะ มีกล้องถอยให้ด้วย จะกดเปิดด้านหลังกดตรงนี้ก็ได้นะคะ พี่หรือว่าจะกดที่รีโมทก็ได้นะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ กว้างพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวมี่ให้ดูนะคะ มี่ให้ดูตัวด้านหลังนะคะ ตัวด้านหลังคันนี้นะคะ ได้มาเป็นยางอะไหล่เรียบร้อยแล้วนะ นะคะ มียางอะไหล่ให้ มีแม่แรงให้ มีอะไรให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวซีลทางมะพร้าวนะคะ สีเปลือกไข่มีเห็นทั้งสองฝั่งเลยนะคะพี่ ตัวซีลมีเห็นทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อย่างที่มี่เคยแจ้งพี่ๆไปนะคะ ถ้าสมมติว่าตัวซีลทางมะพร้าวสีเปลือกไข่เนี่ยไม่ได้เป็นสีเปลือกไข่นะคะ เป็นสีเทาหรือสีดำนะคะ แปลว่ารถจมน้ำ เอ้ย แปลว่ารถชนหนักมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมี่พาดูตัวน็อตแล้วเดี๋ยวมี่จะพาพี่ๆไปดูนะคะ ว่าวิธีดูว่ารถจมน้ำมาไหมนะคะ ดูกันยังไงนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวน็อตฝั่งคนนั่งกันก่อนเลยนะคะ ตัวน็อตฝั่งคนนั่งนะคะ ด้านบนนะคะไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวด้านล่างก็ไม่มีขยับเลยสำหรับแผ่นเพจนะคะ ตัวรถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวรถได้มาเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ด้านข้างตัวเบาะนะคะ ด้านข้างตัวเบาะนะคะไม่มี รอยย่นไม่มีรอยอะไรเลย ตัวเบาะได้มาเป็นตัวเบาะตึงๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวคอนโซลจะได้เป็นสีดำหมดเลยนะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นหนังพี่เดินด้ายสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างมีลำโพงให้นะคะ มีช่องใส่อะไรให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจเป็น อัลติสนะคะ ตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะ คันนี้สามารถ inbox เข้าหามี่ได้เลยนะ บอกเลยว่าคันนี้สวยจริงพี่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ อันนี้ให้ดูตัวรถจริงๆนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นตัวรถไม่ใช่สีขาวธรรมดานะพี่นะคะ ได้เป็นตัวสีขาวมุกแบบนี้เลยนะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัว น็อตกันดีกว่านะคะ ตัวน็อตด้านบนนะคะ ฝั่งคนนั่งไม่มีเออฝั่งคนขับไม่มีการขันไม่มีการไขนะคะ ทั้งตัวด้านบน และตัวด้านล่างนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าพี่ๆถามว่าเวลารถจมน้ำดูยังไงนะคะ ดูได้ที่แป้นคันเร่งเลย ถ้าแป้นคันเร่งมีสนิมนะคะ แปลว่ารถจมน้ำมาแน่นอนนะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ตัวเบาะคนนั่งนะพี่นะคะ ตัวเบาะคนนั่งจะได้มาเป็นตัว พับปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะคนนั่งนะคะ จะได้มาเป็นตัวเบาะไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมีให้ดูตัวด้านหลัง สำหรับด้านหลังนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยย่นไม่มีรอยเหี่ยวเลย นะคะ ด้านหลังมีแอร์ให้มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ทั้งหมดสองด้านนะคะ ดีไซน์เหมือนกันทั้งสอง ดีไซน์นะคะ ตัวดีไซน์เหมือนกันทั้งสี่ฝั่งเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ มีกล้องถอยให้นะคะ ด้านหน้าก็มีตัวจอมีอะไรให้เรียบร้อยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจ inbox เข้ามาหามี่ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ ดูตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวมี่จะทิ้งไว้ที่ตรงนี้นะคะ ให้พี่ๆดูนะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวมี่ให้เดี๋ยวมี่สตาร์ทรถให้ดูนะ คันนี้นะคะได้เป็นตัวปุ่ม push start ค่ะพี่ตัวปุ่มจะอยู่ตรงนี้เลย มาต่อกันเลยนะคะพี่ตัวพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction ตัวพวงมาลัยนะคะ จะมีร่องมีอะไรบ้างพี่ ตามการใช้งานนะคะ สามารถเอาไปหุ้มใหม่อะไรใหม่ได้เลยนะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะคะ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายอะไรให้ครบเรียบร้อยเลย ด้านข้างนะคะกระจกออโต้หนึ่งบานอีกสามบานเป็นไฟฟ้าปุ่มล็อกเปิดปิดใช้ได้ปกติค่ะพี่คันนี้นะคะได้มาเป็นกระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ อันนี้เขาก็จะมีให้ดูว่า ตัวเครื่องยนต์ อันนี้ตัวเครื่องยนต์กำลังทำงานอยู่นะคะ ตัวแบตเตอรี่ก็กำลังชาร์จอยู่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ตัว ฟังก์ชันก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฟังก์ชันจะมีประมาณนี้เลยนะคะ พี่แล้วก็เดี๋ยวมีให้ดูตัวกล้องถอยของรถนะคะ ตัวเบรกมือเอามาที่เบรกมือก่อน ตัวเบรกมือนะคะ ได้มาเป็น auto brake hold นะคะ แล้วก็ได้มาเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ ให้ดูกล้องถอยนะคะ ตัวกล้องถอยอันนี้ชัดเจนแน่นอนค่ะพี่ ตัวกล้องถอยอันนี้ชัดเจนแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยสำหรับคันนี้นะคะ ได้มาเป็น Air Auto แบบนี้เลยนะคะพี่แล้วก็ตัวไฟนะคะใช้งานได้ปกติเป็นไฟสีส้มนะคะพี่แล้วก็ตัวกระจกนะคะ มีไฟให้อีกด้วยนะพี่ตัวกระจกด้านบนนะคะ ถ้าเปิดปุ๊บไฟจะติดนะคะ ถ้าปิดปุ๊บไฟก็จะดับแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะพี่แล้วก็อีกฝั่งนึง อีกฝั่งนึงนะคะ ก็มีไฟเหมือนกันใช้ได้ปกติเลยนะ ฟังก์ชันสำหรับตัว อัลติส หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยพี่แต่ว่าตัวเบาะพับปรับไฟฟ้าค่ะ จะได้ฝั่งเป็นฝั่งคนขับนะ ตัวเบาะคนนั่งปรับได้ปกตินะคะ เป็นตัวปรับปกติเลยนะ
เขายังไม่มาตรวจนะหนู
อันนี้ก็จะเป็นตัวฟังก์ชันของรถนะคะ ประวัติเนาะ การอัปเดต
มากมากกว่าที่มีอยู่ในคิวนี้
อันนี้ก็คือตัว อย่างที่มีแจ้งพี่ๆไปตั้งแต่ตอนแรกค่ะว่า ตัวเครื่องยนต์มันจะสลับกัน ถ้าตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ตัวใหญ่ทำงานอยู่
จ้ะ
ตัวแบตเตอรี่ก็จะชาร์จอยู่ อันนี้คือพอเหมือนเครื่องนี้ทำงานปุ๊บก็จะส่งกระแสไฟนะคะ เพื่อไปชาร์จตัวนี้ให้นะคะ จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เลย ก็คือจะชาร์จแบตอะไรแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวจอม พลังงานนะคะ สามารถมาเช็คมาดูอะไรตรงนี้ได้เลยนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์เชื่อมต่ออะไรได้หมดเลยค่ะพี่ ฟังก์ชันก็จะประมาณนี้นะคะ แต่หนูว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่าดูได้หมดเลยอะไรที่สงสัยนะคะ ดูจากตรงนี้ได้หมดเลยนะ เดี๋ยวมี่จะลองกดให้ดูนะคะอ่าเชื่อมต่ออันนี้ได้บลูทูธได้ เอ เอ็ม มี เอฟ เอ็ม มี ยู เอส บี มีนะคะบลูทูธเชื่อมได้อะไรได้นะพี่ หนูว่าโอเคนะสำหรับตัวนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะพี่เป็นตัว อัลติส นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid นะ สามารถ inbox เข้าหามี่ได้เลยนะคะ ตัวหน้าจอได้มาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมี่ให้ดูเลขไมล์ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสี่สิบห้า โลเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าเลขไมล์ก็ยังน้อยอยู่นะพี่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็คือมี่สตาร์ตตัวเครื่องให้ดูอยู่นะ เดี๋ยวมี่เอาไมค์ไปใกล้ตัวเครื่อง ตัวเครื่องแทบไม่มีเสียงเลยพี่ นะคะ ตัวเครื่องยนต์แทบไม่มีเสียงเลยนะ พอตัวนี้หยุดทำงานปุ๊บ ตัวนี้ก็จะทำงานนะคะ อย่างที่มี่เคยแจ้งไปมันจะสลับกันนะ โอเคค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชอบเป็นตัว อัลติส หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium คันนี้นะคะ สามารถ inbox เข้ามาหามี่ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ พี่ๆดูตรงนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวมี่จะทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก่อนจะจากไปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้ากดกันแล้วขออนุญาตลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้ามี่จะเอาตัว อัลติส ตัวไหนมาให้ดูนะคะ